แม่เวลาเสียชีวิตไม่ได้เสียแค่คนเดียวลูกในท้องเสียด้วย
ตาเขาเนี่ยแป๋วมากแบบ ทุกวันเนี่ยแม่ก็ต้องกอดแบบนี้ทุกวันมันจะมีกลิ่นตัวเขาอยู่ไง
กลับมาช่วงนี้ค่ะเราจะไปถอดบทเรียนเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด โดยเฉพาะกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์นะคะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไปเปิดใจครอบครัวของผู้สูญเสียจะไปไล่ย้อนตั้งแต่สถานการณ์การฉีดวัคซีนในบ้านเราที่เจอหลายคนบอกว่าทั้งเรื่องของการเทกันแบบกระทันหันทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดจนไปถึงการปรับแผนฉีดวัคซีนจากกลุ่มเสี่ยงขยับไปฉีดให้กับประชาชนก่อนนำมาสู่ความสูญเสียสำหรับกลุ่มเสี่ยงแต่ล่าสุดหลังจากวัคซีนทยอยเข้ามาสถานการณ์ก็ดีขึ้นรัฐมนตรีสาธารณสุขยังยืนยันคนไทยจะมีวัคซีนเต็มแขนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามรายละเอียดกันในช่วงนี้ค่ะ
แต่มีหลายอย่างต้องต้อง กราบเรียนคงคงไม่ต้องขอโทษนะนะ เป็นเรื่องกราบเรียนให้ทราบว่าทุกอย่างเนี่ยการทำงานเพื่อคนหมู่มากการทำงานในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันก็จะเป็นต้องมีความอ่อนตัวในการบริหารบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องการบริหารไม่ใช่ กลับไปกลับมาไม่ใช่หรอกครับ
นี่เป็นคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะในช่วงก่อนจะเริ่มการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติทั่วประเทศ เจ็ด มิถุนายนนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็มีปัญหาอย่างที่เรียนไปคือมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนไปรวมทั้งวัคซีนไม่มาตามกำหนดเปลี่ยนแผนการระดมฉีดจากกลุ่มเสี่ยงมาฉีดให้กับประชาชนทั่วไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพท่ามกลางปัญหาที่มีกระแสข่าวความขัดแย้งกับกรุงเทพมหานครที่แยกไปบริหารจัดการวัคซีนเองนะคะสุดท้ายก็ยังเจอปัญหาวัคซีนมาไม่ต่อเนื่องจนต้องเลื่อนกันอยู่ตลอดถึงขนาดที่ศูนย์ฉีดวัคซีน ยี่สิบห้า จุดที่เอกชนทำร่วมกับกทมก็ต้องปิดให้บริการก่อนที่จะกลับมาเริ่มฉีดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จนมาถึงสถานการณ์ล่าสุดที่เราต้องถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การเดินหน้าแก้ปัญหานะคะ
ค่ะกลับมาถึงตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาก็เน้นให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงที่เรียกว่า หกศูนย์แปด นะคะก็คือกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังบวกกับสตรีมีครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะหลังจากพบว่ากลุ่มนี้หากติดโควิดเสี่ยงป่วยรุนแรงครองเตียงมากมีอัตราการเสียชีวิตสูงค่ะและในจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากกลุ่ม หกศูนย์แปด มากถึงเกือบ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและยังขยายไปถึงกลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปด้วยหลังจากมีข้อมูลว่าป่วยหนักและเสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ใหญ่ก็เราก็จะพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นผู้ที่อายุ มากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป อันที่หนึ่ง อันที่สอง มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน ตรงเนี้ยเป็นเยอะมาก และอีกส่วนก็คือเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน นะครับ จากปัจจัยเหล่านี้แหละครับที่เราอยากจะเชิญชวน อันที่หนึ่ง ผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงควรได้รับการฉีดวัคซีนทุกคนอย่างน้อยหนึ่งเข็ม นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สองเข็มครบเลย เมื่อฉีดหลังครบสองเข็ม สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วท่านจะมีภูมิเนี่ยที่สูงใกล้เคียงกับธรรมชาตินะ เราอยากจะได้อย่างนี้นะครับ อันที่สองก็คือในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เราก็ต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้ติดเชื้อด้วยนะครับ ถึงแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุด ด้วยวิธีการที่เรียกว่าการป้องกันแบบครอบจักรวาลนะฮะ การระบาดในประเทศไทยเราดูเหมือนจะคงที่และมีแนวโน้มว่าจะลดลง แต่มันไม่ได้ลดลงเร็วนะฮะ มันต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือน และก็ถึงแม้ลดลงแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มระบาดขึ้นมาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเหมือนต่างประเทศนะครับ แม้ในต่างประเทศที่เขามีการ ฉีดวัคซีนอิสราเอล อังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาที่ฉีดได้เยอะมากเป็นจำนวนสัดส่วนเยอะมากก็ตามเนี่ยวันนี้ก็มีการระบาดและมีจำนวนผู้ป่วยตายสูงขึ้นอย่างชัดเจน ก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะสามารถช่วยกันดูแลสุขภาพตนเองได้คือหนึ่งท่านต้องได้รับการฉีดวัคซีน
ค่ะเราก็หวังให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยวัคซีนตั้งแต่เดือนนี้จะเข้ามาเยอะขึ้นนะคะถ้าได้ตามแผนนี้ยิ่งดีเลยคือแผนล่าสุดนะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยเขาจะจัดหาวัคซีนให้ได้สิบล้านโดสแล้วก็จะปูพรมฉีดวัคซีนกลุ่ม หกศูนย์แปด ให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะการฉีดเข็มสองให้กับผู้สูงอายุนะคะตั้งเป้าว่าต้องได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกจังหวัดค่ะนอกจากนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ยังบอกด้วยว่าคนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มเนี่ยจะได้เข็มสามเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะหรือว่าต้นต้นเดือนตุลาคมค่ะ
จะไม่เต็มแขนได้ไงครับ ผมก็พูดมาแล้วว่าตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปครับ วันนี้ วันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคม อันนี้เราก็ยังอยู่ในไตรมาสสามนะครับ ไตรมาสสามเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีถ้าคนไทยทุกคน ได้รับวัคซีนครบร้อย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดส ก็เต็มแขนครับผมไม่ได้คิดผิดคำพูดตรงไหนเลยนะครับแล้วก็ ปีหน้าก็ยังจะมีวัคซีนมาบูสต์ให้พวกเราทุกคน ได้ครบอีกต่อไปแล้วก็มีความปลอดภัย
ส่วนตอนนี้กลุ่มเสี่ยงที่เขายังรอกันอยู่ก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะคุณผู้ชมซึ่งต้องดูสถิติเลยว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหนักจริงๆนะคะติดเชื้อมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยหก คนเสียชีวิต สี่สิบเจ็ด คนก็คือเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง คนต่อวันและพบมีการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกด้วยก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ปัญหากันต่อไปค่ะ